ครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเพลง original ก็ต้องเป็นของพัชชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช้าไปเป็นเธอ
ครับผม
เหมือนมีอยู่ซิงเกิลเดียวนะชีวิตนี้ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าดีใจค่ะว่าแบบได้ถูกหยิบไปใช้อยู่เรื่อยๆในหลายๆโอกาส
และครั้งนี้มีน้องไปร่วมร้องด้วยไหม
ก็ เดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าจะมีใครร้องบ้าง
แล้วในโชว์ตะกี้ร้องไหม
ในโซตะกี้เนี่ยอยู่คู่กันกับเนี่ยน้องไก่ นกไก่เหรอ
เมื่อกี้พี่ถามบอกไก่
จะไปไก่ฟ้า
น้องเนสเป็นไง
วันนี้แค่แบบ featuring กันสองคน
เนสได้ อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีอีกเพลง
ที่เคยลืมครับ
ครับผม
original ก็เป็นของกอนชูคิมโซครับ
ครับผมแล้วคราวนี้เป็น
ของต้นไบรท์ครับ
พูดถึงนะคะ 11 ปีของบ้าน AF เชื่อว่าต้องมีความทรงจำมากมายเนาะ11 ปีกันวันนี้ค่ะเราขออนุญาตทดสอบความทรงจำของ ว่ามีความผูกพันกับบ้านหลังนี้ขนาดไหน เด็กๆพี่ฝากด้วยนะเด็กๆพี่ฝาก
<laughs>
เราด้วยสิ มันลืมลางเลือนลางแล้ว
ไม่กำลังจะถามเลยว่าหลังจากที่แบบปีหนึ่งเป็นแบบรุ่นแรกเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยเวลาน้องๆเขาประกวดกันอยู่ในบ้านเราได้มีโอกาสแบบติดตามข่าวสารเป็นกำลังใจให้กับน้องๆบ้างไหม
คือจริงๆเราต้องดูเลยค่ะพี่แล้วก็จริงๆตั้งแต่รุ่นจนถึงประมาณรุ่นนัททิวเนี่ยที่ต้องท่องเรียนเลยนะชื่ออะไรปีอะไรถึงเวลาเจอน้องน้องก็จะอ๋อน้องนี่พอชานี้มาพอแล้ว จำไม่ไหวจำไม่ไหวคือมันเริ่มเยอะแล้วเราก็
นี่สู้พี่จำได้ทุกคน
อ๋อเหรอ
อ่ะนี่ดูอย่างไทย
อ่า
AF6 เนี่ย
แค่นี้ก็รู้แล้วขอบคุณนะ
ไม่เพราะว่าเวลาหลังๆได้มีโอกาสคุยกับน้องๆอ่ะน้องๆก็จะบอกว่าเขามีรุ่นพี่เป็นแบบอย่างก็แสดงว่าเขาติดตามแล้วเราเป็นแบบ
เราก็อาศัยว่าเราดูทีวีแล้วก็ให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเราแบบดูบางทีแบบทนไม่ไหวต้องกดโหวตอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นมากกว่าว่าถ้า
แรงบันดาลใจ อ๋อ
โหวตให้ใครบ้าง ขอนึกก่อนนะจะไปอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีโหวตอ่ะคืออย่างน้อยทุกรุ่นเนี่ยจะต้องโหวตให้แบบ12 ปีอย่างน้อยสักอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
งั้นคือรุ่นพี่ดูรุ่นน้องชัวร์รุ่นน้องก็ดูรุ่นพี่เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบดีกว่าครับว่าดูจริงหรือเปล่ากับคำถามต่อไปนี้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็นแบบนี้ดีกว่านะว่าก่อนที่จะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะคือแบ่งรุ่นมันน่าจะยากแบ่งเป็นการสะสมคะแนนชายหญิงดีกว่า
อ่า
หนูอยู่ตรงไหนอะคะ
ครับ ไม่แล้วเดี๋ยวตอนนี้หนูรู้ยังว่าหนูอยู่ฝั่งไหนเพราะจำได้ตอนที่ถามหนูตอนที่มา Star Stage ตอนที่ออกจากบ้าน AF ตอนนั้นหนูยังไม่ค่อยแน่ใจ
ใช่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจ
อาจารย์คะอย่าว่าแต่ทางนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ไม่
คือเรื่องไม่ค่อยแน่ใจอยู่มานานแล้วไม่แน่ใจ
พี่มัวแต่แน่ใจนะ
ฮะ
พี่ตุ้ยพระเอกช่องสามนะ
โอ้ยเอาไม่ลืมเลยอ่ะ โอ้ยบ้าแล้วแหม
เอ ครับผมงั้นก็ขออนุญาตสะสมเป็นสะสมคะแนนฝั่งผู้ชายผู้หญิงแต่ยืนแบบปนๆกันแบบนี้ นะครับตอบคำถามไหนได้ก็ได้ไปคนละ1คะแนนขอแค่3ข้อ
แต่ยกมือแล้วช่วยกันตอบได้ปรึกษากันได้นะไม่ได้ตอบคนเดียวนะ
ครับผมนะครับงั้นเริ่มต้นข้อแรกครับถามถึงเรื่องราวของคุณครูในบ้านฟังทางนี้ฟังทางนี้ ฟังทางนี้คุณครูขวัญ
ค่ะ
คำถามครับจำได้ใช่ไหมครูขวัญ
จำได้ครับ
ครูขวัญครับได้รับมอบหมายให้เป็นครูใหญ่ของบ้าน AF ทั้งหมดกี่ซีซั่น
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะยัง
มีซีซั่น
กี่ซีซั่นและซีซั่นไหนบ้าง
โอ้ย
ไม่ได้เป็นรุ่นไม่ได้เป็น
ซีซั่นผม
ไม่ชายหญิงนายก
โน ซีซั่นเดียว
ซีซั่นไหน
3ค่ะ
ซีซั่นเดียวซีซั่นที่3ถูกไหมครับ ซีซั่นเดียวซีซั่นที่3
เดี๋ยว พี่ใครผมบอกคำตอบให้มันตอบ ไม่นี่ไงก็เมื่อกี้ยังงงเพศไง เนี่ยก็บอก
ว่าจะเล่นให้พี่ว่าจะเล่นให้พี่อยู่นึกได้พอดีมีนี่หว่า
ไม่ก็บอกแล้วไงว่าแบบมั่นใจยกแล้วตอบเลย
ยกก่อน
งั้นตอนนี้คำถามแรกฝ่ายหญิงได้ไป1คะแนน
ภูมิใจไหมนี้ภูมิใจไหม
ก็ไม่บอก
ผมลุกขึ้นมาคิดก่อนไงคิดซีซั่นผมไง
แล้วหนูว่าจำได้ว่าไม่มีคนอื่นทำหน้าแบบคนอื่นงง
ใครว่าใครว่าผัน
นี่ก็แปลว่าต้องเป็นอันนี้ไง
แต่ว่าไหว
เมื่อกี้พี่นี้ยังถามเลยว่าถามใคร
ภูมิใจไหม
ผมทันค่ะ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ใครเป็นผู้ใหญ่
กูรักค่ะ เฮ้ยต้องจำตัวเองได้
ไม่ซึ่งคุณรักก็น่าจะหลายรุ่นไหม
หลายรุ่นค่ะ
หลายรุ่น ครับผมหลังๆก็เป็นครู
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วครับผมของตีรุ่นแรกเป็นใครอ่ะ
ใหญ่ใช่ไหมคะ
คำถามแรกไปแล้วครับคำถามสองครับ คำถามที่สองเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอาจจะแบบถามรายละเอียดนิดนึงนะครับในแต่ละรุ่นเขาก็จะมีจำนวนเพื่อนในครอบครัวแตกต่างกัน ถูกไหม คำถามของเราครับถามว่า ตั้งแต่มี AF มาครับ ดูตั้งสติมาก
เฮ้ยแต่ชิวดูซีเรียสนะ
AF ในทุกซีซั่นที่ผ่านมาครับตัวเลขหลัง V ที่มีจำนวนเยอะที่สุด คือเลขอะไรยังนะ และอยู่ในซีซั่นไหนบ้าง รวมถึง นักล่าฝันคนไหนที่ใช้รหัสตัวเลขนี้
ตอบเลย
ตอบให้เคลียร์ทั้ง3คำถามนะ
ไม่ต้องเกิดเลยไม่ต้องเกิด
จอย B24 ครับ A8
เดี๋ยวนะ น้องเอ็มยกแล้วต้องตอบก่อนว่าเลขมากสุดคือเลข24มีกี่ซีซั่น
2ซีซั่น
2ซีซั่นนั่นคือ
ซีซั่น8กับซีซั่น10ค่ะ
และเขาคนนั้นคือใครบ้าง
จอยซีซั่น8พี่ต้นพูดไป
และ
เบล F10 เบล F10 B24
เดี๋ยว อันนี้ภาพหลักฐาน
อ๋อน้องเขาหน้าตาแบบนี้เหรอ รู้จักเลยสองคนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะคือปกติที่ผ่านมาเราจะคุ้นเคยกันตั้งแต่มีการคำว่า V เกิดขึ้นในประเทศไทยก็จะมี 12 ตลอด ก็มี 24 ของคือ 2 รุ่น ก็คือเนี่ยแหละที่เฉลยไป แต่พี่ยังงงคำถามของซานิซานิถามว่าอะไรนะ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความมันแยกกันไปแยกกันมาคะ
โอเคคำถามที่2นี้นะครับเป็นฝั่งชายได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เสมอ 1-1เดี๋ยวก่อนนะแข่ง AF ร้องเพลงทุกอาทิตย์เนี่ยที่สุดเขาได้แหละได้บ้านได้คอนโด และนี่ดูแข่งจะเป็นจะตายไม่มีรางวัล
พอเล่นอย่างนี้แล้วคนก็คงดูจริงจังมากกว่า
แต่เดี๋ยวถามมาทั้งหมดนี้พี่จีนได้สักคำถามไหมครับ
โอ้ยได้ทุกข้อเลย
นี่
แต่ว่าถ้าเกิดอีกสองคือธรรมดา ข้อสุดท้ายแล้วข้อต่อไปให้ประชาต่อ
โอเค อ่ะคำถามข้อสุดท้ายข้อตัดสินครับผมนะครับ ติดตามกันมาทุกซีซั่นใช่ไหมเราก็น่าจะพอรู้ว่าแบบใครเป็น แชมป์ในแต่ละซีซั่นอย่าลืมยกมือก่อนนะ
อะไรนะครับอะไรนะขออีกทีครับ
บอกว่าติดตามกันมาตลอดในแต่ละซีซั่นก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าใคร ส่วนมากก็อยู่แถวๆเนี้ย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยขอแบบนี้
4 ณัฐศักดาธร
ไม่ให้ยกมือแล้วขอเป็นตัวแทน
5 นัททิว
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
6 ซานิ
ไม่ต้องหันมามองเลย
7 ปอ 8 ต้น 9 ไอซ์
ไอ อายุเยอะไม่ใช่ว่าจะรู้เยอะนะ
8 ต้นไง 9 ไอซ์ 10 ถังเบียร์ 11 เอม
อ่ะสรุปแล้วเป็นผู้ชายส่ง
ไป
เอ้ยชาดูเยอะไป
ชาไป
คชา
แต่ว่าดูเยอะแต่ว่าฝั่งแพ้นะ ฝั่งคาชาฝั่งนี้ชันลา
อ้าวแล้วผู้หญิงส่งใครอ่ะ
เอาเด็กๆมาสู้กันไหม
เอาเด็กๆมา
เราต้องบอกก่อนว่า
คชาเนี่ย
เป็น
เพราะนั้นต้องไปเฮ้ยชาสู้
ใจเย็นพี่
ไม่เดี๋ยวก่อนนะถามไปทั้งหมดถามทีมงานเวลาคุมคอนเสิร์ตไม่ปวดหัวแย่
เขาเลิกคุมเลยอ่ะ เขาเอารปภมาคุม
เขาใช้ไม้เรียว
ไม่ถ้าไม่เขาเลิกคุมคือบอกแฟนคลับแบบนี้นะเวลาคอนเสิร์ตเข้าไปเนี่ยใครจะร้องก็ร้องอยากจะกลับก็กลับ คือเนื้อหาของคอนเสิร์ตทั้งหมดอยากจะร้องก็ร้องอยากจะกลับก็อะไรเงี้ยหรอ
เหนื่อยก็หลับเหนื่อยก็หลับ
นี่คือตัวแทนมาตอบนะคะ
ตัวแทนมาตอบครับผมนะครับตกลงแบบนี้ ให้ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยตกลงกันก่อนว่าใครจะตอบก่อน
มันแมนอ่ะมันแมนต้องผู้ชายก่อนแล้ว
งั้นเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ ใครชนะได้ตอบก่อน
มันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะชา
หนึ่งสองสาม
ไม่หลับเราปิดโอนไม่ออกผิด โอนไม่ออกใครดำชนะ
แหมเดี๋ยวนี้ตัวเองพอสวยขึ้นขาวขึ้น
ขอต้อนรับดาราหน้าใหม่
ขอบคุณสำหรับกระทู้ยอดไลค์ในเฟซบุ๊กที่เยอะมากกว่าเพลงขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว พอๆกันเลย
สรุปเป็นฝั่งผู้ชายตอบก่อนครับผมนะครับคำถามครับ คำถามข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของรอบชิงชนะเลิศครับ ถามถึงซีซั่นที่10
โอ้ย
ใครได้แชมป์
โอ้จะยากอะไรก็ถังเบียร์ไงครับ
แต่คำถามครับถามว่า
เดี๋ยวครับ แล้วพี่จะพูดทำไม
มันต้องเกริ่นก่อน
เกินยาวมากเลย
ถามถึงคนที่ได้ลำดับที่3 ใครถังเบียร์
นั้นนู้นนะ
บอกได้บอกได้
เดี๋ยว
เต้ย ก็ยังไม่ใช่คำถาม
พี่เอิร์ธครับถามเลยครับ
ถามว่าเต้ยที่ได้ที่3ในปีถังเบียร์เนี่ย
ครับ
ตอนที่ไปชูรางวัล ถือถ้วยด้วยมือซ้ายหรือมือขวา
พี่เอิร์ธครับอย่างนี้อยากถามด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์ตอบก่อน
คนส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะถนัดมือขวากัน
แต่เต้ยถนัดมือไหน
เต้ยถนัดมือไหนเรากำลังคิดอยู่ไงว่าถนัดซ้ายหรือขวา
เขาอาจจะใช้นิ้วชูก็ได้นะเว้ย นิ้วชูขึ้นมาอย่างเงี้ย
คนส่วนน้อยไง
เขาอาจจะหนีบรางวัลที่จักรแล้ก็ได้นะเว้ย เอาช่วยน้องไงนี่ช่วยน้องไง ช่วยน้องไง
ไม่เดี๋ยวก่อนนะในขณะที่น้องคิดเยอะเนี่ยคือปกติถ้าเป็นเกมโชว์แล้วก็นี่คือมันเป็นแบบ final แล้วนะ
ตัดเข้า
ถ้าคชาตอบถูกทีมคชาจะชนะไปเลย
ยิ่งใหญ่
แต่ถ้าคชาตอบผิดฝั่งผู้หญิงชนะไปเลย
แล้วทุกคนจะรุมด่าคชา
พี่เอิร์ธไม่ได้กดดันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกอย่างดี
เมื่อกี้ต้นพูดมาล่าสุดใช่ไหมว่ามือหนึ่งอาจจะถือไม้ด้วย
ใช่
เดี๋ยววิเคราะห์เยอะๆอย่างเงี้ยผิดมาเยอะแล้ว
แต่ทุกปีเราไม่เคยถือไม้นะร้องเพลงก็ถือทรอฟี่ไปด้วยนะ
ไม่ถือรุ่นสี่ไม่ถือ
อย่าคิดมากวิเคราะห์เยอะๆผิดมาเยอะแล้ว
ตอบว่า
มือเดียวมือเดียว
มือขวาก็ได้เอา
มือขวา
ครับ
งั้นแสดงว่าน้องเอมก็ต้องตอบ
เอ๊ะเราเลือกเลยเราเลือกเลย
อันเดียว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปอยู่กับพี่เอิร์ธป่ะ
น้องเอมตอบมือซ้ายแล้วจริงๆคิดว่าซ้ายไหม
ซ้ายเพราะพี่เต้ยน่าจะถนัดซ้าย
นี่
จริง
คนถนัดซ้ายใน AF มีไม่กี่คน
คำตอบคำตอบ
ตอบเป็นอะไรนะคะ ดูจากจอได้
ดูที่จอ
21 เต้ยครับ
ด้านหลังพี่เต้ย นี่ และคำตอบที่ถูกคือมือขวา ฝ่ายชายชนะ ไม่แต่
เป็นผู้หญิง
ในขณะที่เถียงกันไปเถียงกันมา ถังเบียร์ในฐานะที่คนรุ่นเดียวกันกับเต้ยเขาก็มามั่นใจเลยเขาก็ตอบว่า ถังเบียร์บอกทุกคนว่า
แหมจริงๆก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละ
เบียร์เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาจะมีน้ำใจให้กับสาวๆเสมอ